สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ About Toy รายการรีวิวของเล่นและของสะสมเจ๋งๆกันเช่นเคยสำหรับคลิปนี้ เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ Jarvis Open the Mask สำหรับคลิปนี้ก็จะมารีวิว Premium พี วี ซี จาก Toylaxy นะครับ Ironman Tony Stark Tony ดีดนิ้วจาก wave สามนี่เองครับ แล้วก็นี่ครับ Black Widow จาก wave สองนะครับ ที่ครั้งที่แล้วมันเป็นตัวซ้ำกันนะครับ ก็เลยขอยกยอดมารวมกับโทนี่ดีดนิ้วในคลิปนี้นี่เองครับสำหรับ Premium พี วี ซี ใน wave สามเนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้งหมด ห้า ตัว ตามนี้เลย ผมถ่ายมาครบเรียบร้อยนะครับ ทาง Toylaxy ก็จะทยอยปล่อยทีละตัว จะไม่ปล่อยรวดเดียวแบบสอง wave แล้วนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราตอนนี้ไปชมรีวิวกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาดู package design กันก่อนครับสำหรับตัวโทนี่ wave สามนะครับ ก็เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลย เป็นกล่องดำๆแบบเรียบๆหรูๆเก๋เลยนะครับ ก็จะมีโลโก้ Avengers Endgame นะครับ เป็นสีทอง แล้วก็โลโก้ Toylaxy นะครับ แล้วก็มีเป็นภาพถ่ายนะครับ ไม่ใช่ภาพ Render ทรี ดี มีการ spot ยู วี เป็นพื้นผิวมันๆนะครับ กับพื้นผิวสีดำ background ด้านหลังจะเป็นด้านๆนะครับ จะมีความแตกต่างกัน เดี๋ยวเราเอาแพ็กเกจรูปแบบเก่านะครับ มาเปรียบเทียบกันดู นี่ อันนี้จะเป็นของ Black Widow นะครับ จาก wave สอง wave หนึ่ง wave สอง จะหน้าตาแบบเดียวกันนะครับ จะเป็นกล่องแบบนี้ เป็นกล่องใสๆที่เห็น figure ที่อยู่ด้านในได้เลย ส่วนทาง wave สามจะเป็นกล่องแบบเรียบๆหรูๆเป็นพื้นดำทึบๆแบบนี้นะครับ โอ้โห ดูเท่คนละแบบคนละ look ไปเลย นี่ครับ ด้านข้างด้านนี้ก็มีเพียงชื่อโลโก้ Ironman นะครับ เป็นสีทอง spot ยู วี เหมือนกัน ส่วนทางฝั่งนี้ก็แบบเดียวกันครับ มีแค่คำว่า Ironman พลิกมาใต้กล่องก็จะมีโลโก้ Toylaxy แล้วก็มีรายชื่อทีมงานนะครับด้านล่าง นี่ อันนี้ขอขิงหน่อยนะครับ มีรายชื่อผมด้วยนะครับ Aplus Studio Photo and Video นะครับ คือไปถ่ายภาพโปรโมทแล้วก็ทำวิดีโอโปรโมทนะครับ ให้กับทาง Toylaxy มาตั้งแต่ตัวแรกๆเลยทีเดียว นะครับ หมุนดูรอบๆกล่อง พลิกมาด้านหลังครับ ก็จะมีรูป figure ทั้งตัวนะครับ แล้วก็มีสโลแกนใหม่นะครับของทาง Toylaxy Every detail matters นะครับ ด้านล่างก็เป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์นะครับที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่ตั้งแต่ wave สอง จะเป็นสติกเกอร์สีทองแบบนี้ครับ มาเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยครับ ป๊าเปิดออกมาอย่างแรกนะครับ ก็จะเจอการ์ดอันนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ ด้านหลังไม่มีอะไร มี spot ยู วี เหมือนทางด้านหน้านะครับ spot ยู วี แบบมันๆเงาๆกับพื้นผิวด้านหลังที่เป็นด้านๆนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นการ์ดแบบใบ cer นะครับ certificate นะครับ แล้วก็มีลายเซ็นของคุณไมค์ Toylaxy นะครับ มี run number ซะด้วย ศูนย์ศูนย์เจ็ดสาม เอาไปซื้อหวยเลยดีไหม <laughs> ก็จะเป็นการ์ดที่เป็นกระดาษแข็งนี่แหละครับ อ่ะ อันนี้เก็บไปก่อนนะครับ เรามาดูพระเอกของเรา มาในแพ็กเกจที่แบบป้องกันการกระแทกอย่างดีนะครับ นี่ ใช้ได้เลย ใน wave หลังๆจะไม่มีลวดมัดนะครับ wave แรกจะมีลวดมัดมาด้วย แต่นี้แบบไม่จำเป็นแล้วนะครับ แค่นี้ก็แบบแน่นหนาปลอดภัยดีแล้วครับ ดูสิครับว่ามันแน่นแค่ไหนกว่าจะดึงออกได้ นอกจากนั้นยังมีพลาสติกหุ้มอีกชั้นนะครับ บอกเลยว่าปลอดภัยสุดๆ ออกมาแล้วครับ จับป๋าโทนี่หมุนดูรอบๆกันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฉากไฮไลท์ตอนสุดท้ายนะครับ ที่โทนี่ดีดนิ้ว ก็จะเป็นมินิไดโอรามาแบบนี้เลยครับ มาเป็นฐานแบบนี้เลย นี่เข้ามาดู detail กันชัดๆใกล้ๆเลยนะครับ นี่ชัดขนาดนี้ยังเนี้ยบอยู่เลย บริเวณชุดเกราะนะครับที่เป็นสีแดงก็จะมีความเป็นแดงที่มีความมันวาวเงางามเลยนะครับ นี่แบบนี้ นี่สะท้อนไฟวิ่ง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 เลย ส่วนที่เป็นสีทองนะครับ ก็จะมีความด้านลงมานิดนึงนะครับ แต่ก็ยังมีความเงาเงา metallic อยู่ นี่แบบนี้ครับ นี่หมุนตัวมาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ในหนังก็ไม่ค่อยจะเห็นด้านหลังสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นเกราะ Ironman Mark แปดสิบห้า นะครับ เป็น Battle Damage Version ที่กำลังดีดนิ้วนะครับ แล้วก็มีถุงมือ Nano Gauntlet เนี่ยนะครับ มีมณีครบตามในหนังเลยนะครับ นี่มาดู detail นะครับ พวกร่องรอย Battle Damage ต่างๆนะครับ นี่ พอสะท้อนกับไฟในมุมนี้นะครับ ก็ยิ่งเห็นความแตกต่างนะครับ ของระหว่างสีแดงกับสีทองนะครับ นี่ส่วนใบหน้านะครับ ก็ยังมีร่องรอยเลือดไหลนะครับ บาดแผลบนใบหน้าตรงคิ้ว คิ้วแตก ส่วนที่เป็น Battle Damage ต่างๆนะครับ ก็มีรายละเอียดต่างๆนะครับ ที่เป็นชิ้นส่วนด้านในนะครับ เรียกว่า detail ดีกว่า wave ก่อนๆซะอีกนะเนี่ย เท่าที่ดูนะครับ พวกร่องต่างๆนะครับ ก็ดูแบบคมชัดกว่า wave ที่แล้วอีกด้วยนะครับ อ่า คราวนี้เรามาดูตรงส่วนฐานไดโอรามานะครับ ที่เป็นโขดหิน นี่ดูโขดหินกันใกล้ๆแบบนี้นะครับ โอ้โห ร่องรอยกับการ dry brush นะครับ โอ้โห เรียกว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดีเลยนะครับ จาก wave ก่อนๆ บางตัวยังดูแบบเหมือนไม่ค่อย dry brush เท่าไหร่นะครับ บางทีก็เหมือนแบบเป็นสีแบบพื้นๆนะครับ อันนี้ดู dry brush จนทั่วจนดูมีมิติแบบนี้เลยครับ มันให้ความรู้สึกเหมือนโขดหินจริงๆเลยนะเนี่ย แล้วก็ตัวด้านล่างฐานนะครับ ก็เป็นเหมือนเดิมครับ จะมีสกรีนโลโก้ต่างๆ มี Avengers Endgame ชื่อ Ironman แล้วก็โลโก้ต่างๆนะครับ Marvel Toylaxy ลิขสิทธิ์นะครับ ไหนๆก็รีวิว Mark แปดสิบห้า Tony ดีดนิ้วนะครับ ก็ลองมาเปรียบเทียบกับ Mark แปดสิบห้า จาก wave หนึ่งนะครับ ตัวแรกเลยของ Toylaxy นะครับใน wave นี้ เปรียบเทียบกันนะครับ ก็เรียกว่าการให้สีต่างๆใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าดูสังเกตนะครับ ความคมชัดรายละเอียดต่างๆนะครับ โอ้ ตัวโทนี่ดีดนิ้วเนี่ยกินขาดเลยนะครับ ดูสวยขึ้นเยอะเลย ต่อไปเป็น Black Widow นะครับ จาก wave สอง จากที่ครั้งที่แล้วนะครับ ที่เราได้สินค้ามาซ้ำกัน สอง กล่องเหมือนกันเดะเลยนะครับ เป็น War Machine ก็เรามายกยอดมาคลิปนี้เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับ เป็นภาพ ทรี ดี มาแปะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น line up ของทาง wave สอง นะครับ อ่ะ แกะกันเลยครับ ป๊าบออกมาแล้วครับ ก็เหมือนกันเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็จะมีเป็นแผ่นพับเป็น line up ของ wave สอง อันนี้นะครับ มี ห้า ตัวนี้ แล้วก็มีลายเซ็นคุณไม้นะครับ พลิกมาด้านหลังก็จะเป็นแบบยกทัพประจันหน้ากับธานอสนะครับ ทั้ง wave หนึ่งและ wave สอง ร่วมกัน อ่ะ เรามาเริ่มแกะถาดนะครับ ก็ wave สอง จะไม่มีลวดเหมือนทาง wave หนึ่งนะครับ มันจะล็อกด้วยถาดแน่นๆไปเลย แบบนี้ อืม อ่า นาตาชามาแล้ว จับหมุนตัวรอบๆกันก่อนเลยครับ นี่นี่นี่ สามร้อยหกสิบ องศา ก็จะเป็นนาตาชานะครับ โรมานอฟ กำลังแบบเหมือนพุ่งทะยานกระโจนออกไปทางด้านหน้านะครับ เป็นท่า pose แบบนี้บนโขดหิน detail พวกลูกในตานะครับ การลงสีปากพวกคิ้วต่างๆนะครับ คมชัดคมกริบนะครับ detail แม้แต่ขี้แมงวันยังมีเลยนะครับ มีครบเลย ผมก็มีการพ่นไล่สีนะครับ เป็นเฉดสีน้ำตาลนะครับ พ่นมาแบบบรอนทองนะครับ ก็ตามในหนังนะครับ จะเป็นการพ่นไล่สีแบบนี้ พวกชุดต่างๆนะครับ ก็จะมีทั้งพื้นผิวแบบมันๆนะครับ อย่างช่วงเข็มขัดอะไรพวกนี้ แต่ส่วนที่เป็นเสื้อผ้าเป็นชุดนะครับ ก็จะมีความด้านนะครับ ดูสวยเลย แล้วก็พวกลายต่างๆนะครับ การเดินเส้นหรือว่าตรงหัวเข็มขัดนะครับ ก็คมคมชัดดีครับ อ่า ตัวโขดหินนะครับ เนี่ยพอมาเปรียบเทียบกับทาง wave สามที่เป็นโทนี่นะครับ นี่คนละเรื่องเลยนะครับ อันนี้ดูเหมือนเป็นสีพื้นๆซะมากกว่า อาจจะมีพ่นแบบไฮไลท์นิดหน่อยนะครับ แต่ไม่มีdry brush แบบชัดเจน ส่วนฐานด้านล่างนะครับ ก็เป็นเหมือนทุก wave เลยครับ แบบนี้ เอาละครับ และทั้งหมดก็คือรีวิวโทนี่ดีดนิ้ว Premium PVC จาก wave สามนะครับ แล้วก็พ่วง Black Widow จาก wave สองไปด้วยนี่ ซึ่งมาจนถึงตอนนี้ Premium PVC ทาง Toylaxy ก็มาถึง wave ที่ สาม แล้วนะครับ จาก wave หนึ่ง wave สอง รวมกันนะครับ ก็มีทั้งหมด สิบ ตัวแล้วนะครับ แล้วก็ wave สามก็มีอีก ห้า ตัวนะครับ ก็นี่เลยครับ ห้า ตัวนี้ก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เหลือแค่การทยอยทยอยปล่อยทีละตัวนะครับ คราวนี้จะไม่เหมือนสอง wave ก่อน อ่ากลับมาพูดถึงตัว figure นะครับ เจ้า Tony Stark โทนี่ดีดนิ้วนะครับ จากซีนไคลแม็กซ์ในตอนท้ายเรื่องนะครับของ Endgame ตัวนี้ก็มีค่อนข้างมีน้ำหนักประมาณหนึ่งนะครับ ผมเคยจับแต่ต้นแบบนะครับ อันนั้นเบาโหยงเลย อันนี้ก็หนักขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะเป็นงานจริง ก็ detail รายละเอียดนะครับ ก็อย่างที่รีวิวกันไปแล้วนะครับ มีร่องรอยบาดแผลบนหน้านะครับ มีรอยเลือดไหลตรงคิ้วเป็นทางยาวเลยนะครับ ก็พวกดวงตาอะไรต่างๆ คมชัดดีครับ ก็เรียกว่าสวยได้ตามมาตรฐานเลยทีเดียว ส่วนราคาเจ้าโทนี่นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ และพิเศษสุดครับ ใส่โค้ดส่วนลดนี้ A plus ศูนย์ห้า นะครับ สามารถลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ทุกอย่างทุกตัวในเว็บของ Toylaxy เลย ก็ใครสนใจก็แวะเข้าไปเยี่ยมชมทางเว็บของ Toylaxy ได้เลยนะครับ นอกจากลายของ Marvel นะครับ ก็ยังมีลายอื่นๆนะครับ เช่นงานปั้นหรือว่าอุลตร้าแมนก็มีนะครับ อุลตร้าแมนเนี่ยเป็นการ co กับทางแบรนด์ของทางฮ่องกงนะครับ ก็ไปลองเลือกช็อปเลือกดูกันได้เลยนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ ก็ทาง Facebook Toylaxy หรือว่า แอดไลน์ at Toylaxy ได้เลยครับ เอาละครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
And I am Iron Man.
รายการ About Toy ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับ ถ้าใครชอบก็กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับ และติดตามข่าวสารได้ทาง FANPAGE เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช aplus-studio วี ทู นะครับ สวัสดีครับ